สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะสำหรับผู้ที่กำลังรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ว่าเนื้อหาข่าวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ กระทรวงการคลังนะคะเตรียมโอนเงินล็อตใหญ่เลยนะคะ ในสัปดาห์หน้าก็คือรอลุ้นในคืนวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็มีล็อตใหญ่เลยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ที่กำลังรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้อยู่นะคะ ในวันที่ สิบหก นะคะ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โฆษกกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งบอกว่าจะเร่งนะคะดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ที่กำลังรอรับเงินเยียวยานะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะล็อตใหญ่รอบสุดท้ายนะคะ ก็คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะคะ ก็คือแบ่งเป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยจะโอนเงินนะคะ เป็นจำนวน สองแสน คนนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เข้ามาแล้วนะคะ ก็ยังคงรอรับเงินอยู่นะคะ ส่วนวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ จะโอนเงินอีก เจ็ดแสน คนนะคะ เป็นกลุ่มที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเลขบัญชีล่าสุดมีการไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งวันจันทร์และก็วันอังคารจะโอนเงินให้ประมาณ หนึ่ง ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันพุธนะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ก็จะมีอีกอยู่ประมาณ สี่แสน คน ซึ่งจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ แล้วก็ได้มีการ เอส เอ็ม เอส แจ้งไปบอกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของเกษตรกรนะคะ ที่ต้าได้พูดไปก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นคลิปก่อนที่บอกว่าวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมก็จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่อยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะคะ ได้มีการตรวจสอบเอกสารแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการโอนรอบใหญ่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการเก็บตกนะคะ นี่ก็คือเป็นคำกล่าวของกระทรวงการคลังได้แจ้งมานะคะ ก็ฝากถึงกลุ่มที่อยู่ในการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ก็มีหลายๆท่านได้สอบถามตามมาอยู่เช่นกันนะคะสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอย่างเช่น การไปกรอกข้อมูลนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนี้นะคะ ก็คือขณะนี้นะคะให้เข้าไปดูแล้วหากใครผ่านเกณฑ์นะคะ กระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนทันทีโดยไม่จำเป็นต้องไปยื่นเรื่องร้องเรียนใดๆ ขณะนี้นะคะ กระทรวงการคลังเจอตัวตนแล้วและจะพิจารณาในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ในกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ หรือไปกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าไม่แน่นะคะ อาจจะได้รับเงิน สาม เดือนรวดเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็รอฟังจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากใครนะคะที่มีปัญหานะคะในเรื่องของเงินเยียวยานะคะ ขณะนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ศูนย์รับเรื่องที่กรมประชาสัมพันธ์ตอนนี้ที่กระทรวงการคลังปิดแล้วนะคะ ไม่สามารถไป ร้องเรียนที่ที่กระทรวงการคลังได้นะคะแต่ว่าสามารถที่จะไปร้องเรียนนะคะสาขาของแบงก์ของรัฐนะคะสามแห่งก็คือธนาคารออมสินธนาคารธกสรวมไปถึงธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะคะตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะข่าววันนี้นะคะต้าก็เอาข่าวมาแจ้งกันนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสถานะสีเขียวนะคะ และก็สถานะสีเหลืองนะคะก็ได้ทราบที่แน่ชัดแล้วว่าวันไหนนะคะทางกระทรวงการคลังจะแจ้งรวมไปถึงผู้ที่กำลังรอรับเงินในส่วนของการโอนเงินไม่สำเร็จนะคะก็จะขึ้นในตารางของท่านแล้วว่าวันไหนท่านจะได้รับเงินก็ขอฝากไปด้วยในเรื่องของบัญชีนะคะท่านก็ไปตรวจสอบบัญชีของท่านให้เรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะรับเงินนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาแบ่ง มาแชร์มาบอกกล่าวกันนะคะสำหรับข่าวสารแต่ละวันนะคะค่ะวันนี้นะคะต้าก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ